เริ่มเลยเนาะอ่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะแนะนำตัวนิดนึงเล่นเป็นใครในเรื่องน็อกเอา
ครับผมแก๊ปจักรินทร์ภูริพัฒน์ครับรับบทเป็นยุทธครับผมก็คือยุทธเนี่ยจะเป็น นักมวยที่แขวนนวมไปแล้วฮะแล้วก็ผันตัวมาทำงานเพื่อสังคมนะครับแล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้มาผูกพันกับ กันเนอร์แล้วก็ไนท์ในเรื่องครับ
อืมอ่ะแล้วในเรื่องคือจะมีเล่าย้อนไปไหมว่าทำไมเราถึงแบบแขวนนวม
จะไม่ได้เล่าไปตรงนั้นครับแต่ว่าจะมีเล่าว่าทำไมเราถึงจะกลับมาดีกว่าตรงนี้สำคัญกว่า
อ่าแล้ววันนี้มาถ่ายฉากอะไรเอ่ย
วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกซีนหนึ่งที่เป็นซีนใหญ่แล้วก็เป็นซีนสำคัญของเรื่องครับก็คือเป็นซีนที่กันเนอร์จะต่อยกับไต้ฝุ่นฮะในเรื่องครับผมก็เลยผมก็จะมาอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยเพราะผมก็จะอยู่ในแก๊งๆเดียวกับกันเนอร์มาตลอดทั้งเรื่องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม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 เห็นว่าในเรื่องนี้เราต้องแบบเล่นกับรุ่นใหญ่
ใช่ครับก็เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับพี่ตั๊กแล้วก็ได้เข้าซีนกับพี่ตั๊กค่อนข้างเยอะฮะก็เลยแบบหลายๆซีนก็เราก็ตอนแรกก็จะมีเกรงๆบ้าง <laughs> เพราะพี่ตั๊กเขารุ่นใหญ่มากแต่ว่าพอพี่ตั๊กเขาเป็นคนน่ารักมากเวลาแบบนอกซีนพี่ตั๊กก็จะชวนคุยตลอดอะไรเงี้ยครับมันทำให้เวลาเราเข้าซีนอ่ะเราก็จะค่อนข้างเป็นตัวละครแล้วก็ เล่นกับพี่ตั๊กได้ง่ายฮะแล้วก็มีแบบพี่สามารถอีกที่แบบเราอะเป็นคนที่ชอบมวยอยู่แล้วพี่สามารถก็เป็นไอดอลของแบบนักกีฬาแล้วก็คนชอบมวยหลายๆคนอย่างเงี้ยครับพอได้ร่วมงานกับพี่สามารถก็ถือว่าเป็นแบบอีกหนึ่งสิ่งที่ดีมากๆครับ
อืมอ่ะแล้วเขามีแนะนำอะไรเราบ้างไหมแบบวิธีการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่จะเข้ากับพี่ตั๊กแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพี่ตั๊กเขาจะส่งอารมณ์ให้มากกว่าครับเราก็จะตามอารมณ์ของพี่ตั๊กแล้วก็รับอารมณ์พี่ตั๊กได้เท่าไหนก็เล่นเท่านั้นนะครับ
อืมฮึอ่ะแล้วอย่างคือชีวิตจริงเราอะ
ครับ
เข้าฟิตเนส ตลอดเวลาอยู่แล้วเออแล้วเราแบบมีเล่นมวยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ คือผมอะเป็นคนชอบต่อยมวยมาก <laughs> ใช่ครับต่อยมวยกับเข้าฟิตเนสคือเท่าๆกันเลยวันไหนเข้าฟิตเนสก็คือจะไปต่อยมวยด้วยอะไรเงี้ยครับแล้ววันที่รู้ว่าจะได้เล่นน็อกเอาท์อ่ะคือผมก็รู้สึกแบบดีใจมากเพราะว่าเป็นหนังที่เกี่ยวกับมวยอะไรเงี้ยครับก็เลยตื่นเต้นมากแล้วฉากต่อยมวยก็ได้มีการถ่ายทำไปแล้วด้วยแล้วผมรู้สึกว่าเออ มันเป็นการได้แบบแสดงศักยภาพแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารักควบคู่กันไปทั้งการแสดงและการต่อยมวยได้แบบดีมากครับ happy มาก
เหมือนที่เรา ฟิตซ้อมมาคือได้ใช้แล้วใน
ได้ใช้เยอะมากด้วยครับชอบมาก happy มากครับ
แล้วเรามีให้คำแนะนำแบบน้องๆไหมให้แนะนำกันเนอร์
หูยน้องๆทุกคนเก่งอยู่แล้วครับน้องๆทุกคนทำการบ้านดีมากทั้งฉากบู๊ฉากแอคชั่นหรือว่าซีนอารมณ์แล้วก็เรื่องบททุกคนทำได้ดีมากอยู่แล้วครับ
อืมอ่ะให้พูดถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยว่าเราจะได้อะไรจากซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ครับ ฮะผมว่าคนดูสามารถคาดหวังได้ทุกอย่างจากซีรีส์เรื่องนี้เลยครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ครบรสมากถึงจะดูเป็นแบบน็อกเอาท์เกี่ยวกับมวยใช่ไหมครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าสิ่งที่ไม่ขาดเลยคือความเข้มข้นของเนื้อเรื่องที่พูดถึงตัวละครสองตัวที่เดินทางมาด้วยกันตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องอะฮะรวมไปถึงการ กล้าที่จะตีแผ่ด้านอีกด้านหนึ่งในวงการมวยทำให้ทุกคนได้เห็นอะไรเงี้ยครับ ว่าอีกมุมหนึ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นมันเป็นยังไง แล้วเราจะเอาชนะมุมที่มันไม่ดีต่อต้านมันให้หายไปยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยครับคือผมเป็นคนหนึ่งที่ ชอบดูมวยมากแล้วผมรู้สึกว่าถ้ามีซีรีส์แบบเนี้ยที่สนับสนุนให้สิ่งที่ไม่ดีในวงการมวยหายไปอ่ะมันจะ Impact มากกว่าวงการมวยคือวงการกีฬาด้วยอะครับทำให้ทุกคนได้เห็นความสำคัญที่มากขึ้นแล้วก็อย่างที่ผมว่า ดีมากๆเลยคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ทุกคนจะได้เห็นกีฬามวยไทยไปในอีกระดับหนึ่งพากีฬามวยไทยโกอินเตอร์มากขึ้นครับทุกวันนี้กีฬามวยไทยก็ค่อนข้างออกสู่แบบสายตาชาวโลกมากขึ้นอยู่แล้วแล้วผมคิดว่าตรงนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ทำให้อีกกลุ่มตลาดหนึ่งมองเห็นความสำคัญของมวยไทยมากขึ้นนะฮะ
อืมแล้วอย่างในซีรีส์เนาะพูดถึงฉากที่เราถ่ายไปแล้ว เรามีฉากที่เราแบบประทับใจไหมที่แบบทุกคนต้องดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มีฮะ <laughs> คือเป็นฉากที่ถ่ายผมจำได้ผมถ่ายตั้งแต่8 โมงถึง4 ทุ่มที่ตึกร้างอ่ะ
เออทำไมเราใช้น้ำหนักเราขนาดนั้นนะทำไมเราใช้น้ำหนัก
<laughs> สุดๆแล้วแต่ผมจำได้ในความรู้สึกที่ผมออกมาคือผมมาพูดกับพี่เอิญแล้วก็พูดกับพี่ตีพี่บอสว่าขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณที่แบบ ที่ทำให้ผมได้แสดงฝีมือขนาดนี้ในฉากนี้คือขอบคุณมากๆคือมันเหนื่อยมากคือเป็นซีนที่แบบปะทะอารมณ์กับกันเนอร์ครับแต่อาจจะลง detail มากไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างมี อะไรหลายอย่างที่ถ้าบอกอ่ะมันจะเป็นบอกจุดสำคัญของน็อกเอาท์เลยครับแต่ว่าออกมาคือขอบคุณพี่กันขอบคุณกันเนอร์มากๆที่ร่วมแสดงฉากนี้มาด้วยกันแล้วก็ออกมาขอบคุณพี่ตีพี่บอสพี่เอิญว่าแบบขอบคุณที่เขียนฉากนี้ขึ้นมามันดีมากๆฮะ
อืมมันต้องแสดงอารมณ์ถึงขั้นแบบยังไงมีลงไม้ลงมืออะไรกับกันเนอร์ไหม
มันครบเครื่องครับมันบอกไม่ได้เลยแต่ว่าถ้าทุกคนได้ดูฉากนี้จะรู้ว่าผมหมายถึงฉากไหนเพราะว่ามันเป็นฉากที่ผมทุ่มสุดตัวมากทั้งในด้านของ inner แล้วก็ outer ครับเล่นสุดมากฉากนี้สุด
คือถือว่าแต่ละฉากที่เราเข้าอ่ะเราแบบปล่อยเต็มที่ที่สุดแล้วใช่ไหมแบบมีฉากอะไรที่แบบอุ้ยอยากกลับไปแก้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ๆคือผม ถ้าจะถามว่าอยากแก้ไหมพอเรามานั่งดูวันที่เราถ่ายเสร็จแล้วมันก็อยากแก้ทุกฉากนะครับแบบเราอยากทำให้มันดีที่สุดมากกว่าไม่ได้อยากแก้ครับแต่ว่าถามว่าในณเวลานั้นณ moment ตรงนั้นนะผมก็ทำเต็มที่ทุกฉากแล้วใช่ก็ปล่อยสุดแล้วครับ
เราปล่อยสุดแล้ว อ่ะให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อย
ครับก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Knock Out ด้วยนะครับหมัดน็อกล็อกหัวใจนะครับเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่อยากให้ทุกคนได้ดูนะฮะใครๆที่ต้องการอะไรที่มันครบรสทั้งเรื่องความรักเรื่องการบู๊การต่อสู้เนี่ยเรื่องนี้ครบแน่นอนครับแล้วก็เนื้อเรื่องที่เข้มข้นให้ได้ติดตามทุกตอนเลยฮะ
อ่ะให้ฝากผลงานของตัวเองหน่อยว่านอกจากซีรีส์เรื่องนี้เรายังมีผลงาน
ก็ถ้าผลงานของผมตอนนี้นะครับก็สามารถติดตามได้ทางช่อง3พูดได้ใช่ไหมครับ
ได้
ครับ <laughs> สามารถติดตามได้ทางช่อง3นะฮะก็จะมีมาเรื่อยๆเดี๋ยวรอทางช่องแจ้งครับแล้วก็ จะมีซีรีส์ Knock Out เนี่ยนะครับแล้วอาจจะมีซีรีส์ปลายปีอีกแล้วก็อาจจะมีภาพยนตร์ให้ได้รับชมเร็วๆนี้ครับ ครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามซีรีส์ Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจนะครับ16พฤษภาคมนี้นะครับทาง VTV Application เท่านั้นฮะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ